สวัสดีครับแสงมณีคร
สวัสัดีครับ
บ ย้ำรายการของเราอีกครั้งหนึ่ง
วันที่ 11 ธันวาคมครับ ชกเป็นคู่เอกช่อง
ครับ
True4U ครับศึกมวยมันวันศุกร์นี้กับพี่กัปปิตันนะครับ 139 ปอนด์แต่ชิง 140 หลายๆคนถามมาว่าต่อ
ครับ
140 หรือ 139 139 ปอนด์นะครับ
อ่า
แต่ชิง 140 ครับผม
ครับ การตกลงน้ำหนักกันที่139
ครับ
นะครับ139น้ำหนักนี้ให้บอลพูดนิดนึงว่าเป็นไงสำหรับเราณตอนนี้
สำหรับเราก็สบายๆครับ เพราะว่าเราสามารถทำได้ต่ำกว่านั้นอยู่แล้วนะครับถึงมันจะเป็นการ
ครับ
ลงมาครั้งที่2 ที่ต่ำกว่า
อืม
140 ก็ตามครับ
อืม ไม่มีปัญหาอะไร
ไม่มีครับ
การฟิตซ้อมที่ส.สมานการเมนต์หนักๆเลยตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้กี่วัน
ก็ถ้าใกล้ๆวันแต่ได้ประมาณ3 อาทิตย์นะครับเต็มๆครับ
อ๋อถ้ารวมถึงวันต่อยนะอีกอาทิตย์หนึ่งอะนะเท่ากับว่าตอนนี้ก็ซ้อมมา2
ครับ
อาทิตย์ละ
ใช่ครับ
ร่างกายโอเคยัง
ก็โอเคแล้วครับ ก็รอเร่งอาทิตย์สุดท้ายแล้วก็ช่วงโค้งสุดท้าย
อ่า อ่าผลงานล่าสุดที่เราชนะรุ่งกิจเนี่ย
ครับ
บอลมองว่าจะต้องมีอะไรเพิ่มเติมไหม
ก
จะต้องมีอะไรปรับปรุงไหมสำหรับการชกของเรา
็ คือมันเป็นมวยคนละสไตล์ครับ
ครับ
มันจะไปปรับใส่กันมันก็ไม่ได้ ก็คือแบบ ตอนนั้นเขาก็คือแบบต่อยยากครับ
อืมอืม
เขาต่อยยากอยู่แล้วนะครับมาพี่กัปตันไม่รู้ว่าเขาจะมาแบบไหน แต่เราพยายามศึกษาดูเทปแล้ว
อืม
แต่ว่า เราก็ซ้อมไปของเราเต็มที่ เอาอะไรของเราให้เต็มที่ครับ
อืม
คิดได้ออกได้
อืมอืม การชิงแชมป์ บอล ชิงส่วนใหญ่เนี่ยชนะหรือแพ้ การชิงแชมป์เหรอ
ชนะครับมี ชิงซุปเล็ก115ลุมพินีแพ้ครั้งเดียวครับ ตั้งแต่ชิงมา
ที่ชิงแชมป์นะนอกนั้นชิงมาหลายครั้งเนี่ยชนะหมดเลย
ชิงมาชนะหมดเลยครับ
ไหนไล่ให้พี่หน่อย ชิงแล้วได้เส้นไหนบ้าง
ก็
105
105ตั้งแต่ช่อง9มัน26 กิโลตั้งแต่เล็กมาเลยครับ
เออ เออ อันนั้นไม่นับก็ได้อันนั้นช่องเก้า
ครับ 105 108 112 115แล้วก็
เออ
แชมป์
คิงไฟเตอร์เออ
คิงไฟเตอร์ ก็สมมติก็พยายามถูกโฉลกกับแชมป์ครับแชมป์ True4U
เออเออ เออเออเอออ่ะ105ลุมพินี
ครับ
ได้จากชิงได้จาก
เพชรครับ
เพชร108ล่ามเนิน
จากเด็ดขาดครับ
เด็ดขาด
112จาก
112 ล่ามเนิน
ราบเนินจากพระจันทร์ฉาย
พระจันทร์ฉาย
115
115 จาก
ราบเนินจากที่สีขาวครับ แล้วก็
แล้วก็
คิงไฟเตอร์แล้วก็
คิงไฟเตอร์นี่เราชนะใครอะ
ชนะ
ชุดเดียวกับแสงมณีป่ะตอนนั้นน่ะเอ้ยไม่ใช่ชุดเดียวแสงมณี 3A ป่ะ
<laughs> พี่เดียวพี่เอครับแต่พี่เอตกรอบแรกไปก่อนแต่ซุปแบงค์ครับผมได้ขึ้นมาผมชนะซุปเปอร์เล็กแล้วขึ้นมาชิงกับซุปเปอร์แบงค์
อ๋อ เออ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  เออเออ อ๋อ
ผมตัวบวยเลยครับ
ลุมพินีนะ ที่เพชรดีจัดตอนนั้น
ครับ
อ๋อเราได้แชมป์
ครับ
แล้วก็
ขนาดเป็นตัวบวยม้ามืด <laughs> ครับผมกลับมาจากบริษัทคนนึงครับ
เออเออเออมัน3 ยกนี่ เออใช่ใช่เราพลิกชนะเลยถือว่าพลิกนะ
ครับพี่ครับ
เพราะชนะซูเปอร์เล็กแล้วก็ชนะซูเปอร์แบงค์
ครับ
อ่า
แค่ผมจับได้กับ จับฉลากได้กับซุปเปอร์เล็กรอบแรกก็คิดว่าเสร็จแล้ว
คิดว่าเสร็จแล้ว เออแต่มวย3
ครับ
ยกอะเนาะมันอาจจะ
ครับ
อะไรเกิดขึ้นได้
ครับ
แล้วก็ได้ True4U 135
ครับพี่ไข่มุกขาวครับ
ไข่มุกขาวแต่มี
ครับ
แพ้ในการชิงครั้งเดียวแพ้ซูเปอร์เล็ก
ครับ 115ชิง115ครับ
ชิงเส้นไหน 115
ครับลุมพินีครับ
ของอะไร ลุมพินี
ครับ
นอกนั้นชิงเนี่ยได้หมดเลย
ครับ
อาจจะมีดวงด้วยนะ
ครับ
คือบางทีมันเก่งอย่างเดียวก็ไม่ได้ อยากจะ
ถูกชะตากับแชมป์ครับ
ใช่
<laughs> ก็ต้องรอดูไฟต์นี้ครับ
อ่ะ อะไรเกิดขึ้นได้
ครับ
ในมุมมองของบอล คิดว่าเรทเปิดราคาอะไรในมุมมองของเราเอาแบบ
ก็สูสีครับ
ใช่ไหม
ต่อรอง
ต่อรอง
ครับ
นะครับแต่ว่ามันก็เป็นการคาดการณ์ล่วงหน้าของโต๊ะนะอะไรไม่มีใครรู้จริงอ่ะ
ครับ ถึงมันชั่งน้ำหนักอาจจะกัปปิตัน54
ต้องดูเนื้อตัวดูอะไรอีกหลายๆอย่างนะครับบอลฝากอะไรถึงแฟนคลับเรานิดนึงครับ11
ใช่ครับ
ธันวาเจอกันอีกครั้งหนึ่ง True for You
ยังไงก็ฝากติดตามด้วยครับผมเชื่อว่าคู่นี้สนุกแน่ครับผมก็จะพยายามซ้อมไปให้ดีที่สุดนะครับแล้วก็ฝากถึงพี่กัปตันซ้อมมาให้ดีที่สุด
ครับ
เพราะว่าคนรอดูทั้งประเทศเราเชื่อว่ามวยคู่นี้มันเป็นกระแสด้วยครับกระแส
อ่า อ่า
ผมเชื่อว่าเรตติ้งน่าจะ
ถึงหนึ่งนะ
ครับแล้วก็ขอบคุณเสี่ยโบ๊ทครับที่จัดขึ้นมาครับที่จัดมวยคู่นี้ขึ้นมาผมจะซ้อมไปให้เต็มที่และทำหน้าที่บนเวทีให้ดีที่สุดครับ
ครับ โอเคขอบคุณครับบอลครับ